สวัสดีครับช่องเสือน้อยมังกรน้อยขณะนี้ผมอยู่ที่ลานจอดรถ เขื่อนขุนด่านปราการชลอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกครับกำลังพาทุกท่านเดินทางไปวัดมณีวงศ์ อำเภอเมืองจังหวัดนครนายกครับวัดที่มีพญานาคถ้ำพญานาคสวยๆครับเดี๋ยวพาทุกท่านเดินทางไปที่วัดมณีวงศ์ครับถ้ำพญานาค เดี๋ยวเราเดินทางครับลงจาก ลานจอดรถเขื่อนขุนด่านปราการชลครับไปเรื่อยๆมุ่งหน้าไปเข้าตัวเมืองนครนายกครับเดี๋ยวดูเส้นทางการเดินทางกันอย่างไรก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องเสือน้อยมังกรน้อยด้วยนะครับเราเดินทางกันครับดูเส้นทางกันไปเรื่อยๆศึกษาเส้นทางกันไปเรื่อยๆครับใครมาเที่ยวเขื่อนขุนด่านปราการชลแล้วจะไปเที่ยววัดมณีวงศ์วัดที่มีถ้ำพญานาคสวยๆจะได้รู้จักเส้นทางการ เราเดินทางกันไปเรื่อยๆครับศึกษาเส้นทางกันไปเรื่อยๆ ลงมาแล้วครับเข้าวงเวียนแล้วเลี้ยวขวาครับเลี้ยวซ้ายไปท้ายเขื่อน มีน้ำไหลครับท้ายเขื่อนเราเลี้ยวขวาครับมุ่งหน้าตรงไป เรื่อยๆครับ วิวสวยครับที่นี่นครนายก ข้างหน้าด้านซ้ายมือมีของขายครับมีผลไม้มีสิ่งของต่างๆขายเยอะครับ สามแยกข้างหน้าเลี้ยวซ้ายครับไปนครนายกไปปราจีนบุรีเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไปน้ำตกนางรองครับเราเลี้ยวซ้ายครับ เข้าสู่ทางหลวงหมายเลข 3049 ครับมุ่งหน้าตรงไปยัง นครนายกไปทางปราจีนบุรี ถนนเส้นนี้ผ่านวัดหลวงพ่อปากแดงด้วยครับ ผ่านวัดหลวงพ่อปากแดงตลาดโรงเกลือครับ เราขับตรงไปเรื่อยๆดูเส้นทางไปเรื่อยๆครับเป็นถนนที่สวยครับวิวสวยครับเส้นนี้ ไปกรุงเทพก็ใช้เส้นนี้ครับมุ่งหน้าตรงไปครับ ทางแยกข้างหน้าครับเลี้ยวซ้ายครับไปกรุงเทพเลี้ยวซ้ายไปน้ำตกสาลิกาเลี้ยวขวาครับเราเลี้ยวซ้ายไป ข้างหน้าด้านซ้ายมือองค์การบริหารส่วนตำบลสาลิกา ข้างหน้าแยกประชาเกษมตรงไปครับ ข้างหน้าด้านซ้ายมือทางเข้าวัดหลวงพ่อปากแดงครับ วัดพรหมณี ถัดจากทางเข้าเป็นตลาดโรงเกลือครับ มีของขายเยอะครับ เราขับตรงไป ข้างหน้าแยกบุงกระเบาครับตรงไปครับเราขับตรงไป สามแยกข้างหน้าเลี้ยวซ้ายไปปราจีนบุรีเราขับตรงไปครับกรุงเทพสระบุรีตรงไปครับ สามแยกข้างหน้าครับตรงไปไปอำเภอบ้านนาไปอำเภอวิหารแดงไปจังหวัดสระบุรีใช้ถนนทางหลวงหมายเลข33หรือถนนสุวรรณสอนครับเลี้ยวซ้ายไปกรุงเทพใช้ทางหลวงหมายเลข305เราเลี้ยวซ้ายครับไปทางกรุงเทพ ขับตรงไปครับ ขับตรงไปไปรังสิตอีก 74 กิโลเมตร ไปองครักษ์อีก 31 กิโลเมตรครับ เราขับตรงไป ข้างหน้าเลี้ยวขวาไปองครักษ์ไปรังสิตไปกรุงเทพเลี้ยวขวาครับเลี้ยวซ้ายไปอำเภอบ้านสร้างใช้ทางหลวงหมายเลข 3076 ครับเราเลี้ยวซ้ายไปทางอำเภอบ้านสร้าง เข้าสู่ทางหลวงหมายเลข 3076 ครับขับตรงยาวไปครับ ขึ้นสะพานข้ามแม่น้ำนครนายก สี่แยกข้างหน้าตรงไปอำเภอบ้านสร้างเลี้ยวขวาไปเขื่อนนายกครับเราขับตรงไปครับ ไปวัดมณีวงศ์เลี้ยวขวาข้างหน้าครับเดี๋ยวเราเลี้ยวขวาข้างหน้า เลี้ยวขวาครับ เลี้ยวขวาแล้วขับตรงไป ข้างหน้าครับวัดมณีวงศ์เดี๋ยวเราข้ามถนนตรงนี้ขับตรงไปครับ เข้าสู่ประตูรั้ว เลี้ยวซ้าย เข้าสู่วัดมณีวงศ์จังหวัดนครนายกครับเดี๋ยวเราไป หาที่จอดรถตามลูกศรไปครับไปลานจอดรถ เข้าไปเลยครับ มีเจ้าหน้าที่บอก พอมองตรงไปข้างหน้าเห็นแล้วครับลานจอดรถกว้างๆข้างหน้า ขณะนี้ผมพาทุกท่านเดินทางมาถึง วัดมณีวงศ์ อำเภอเมืองจังหวัดนครนายกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องเสือน้อยมังกรน้อย ขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองโชคดีมีชัย แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ